คลิปนี้เรื่องที่หนึ่งเตยเปรี้ยวแยกทางหมดปัญญาเลยครับ คลิปที่สองทีมเปรี้ยวทีมบุ๋มบิ๋มลีกญี่ปุ่นรอบรองชนะเลิศ สวัสดีครับทุกคนผมต้นนะครับผมเป็นนักติดตามข่าวกีฬารับผู้ชมครับ ผมอยากจะบอกพี่น้องเพื่อนๆ ผมพิการหูไม่ได้ยินสองข้างเป็นตั้งแต่เกิดเด็กๆเลยครับพูดไม่ได้ตอนนี้พูดได้แล้วแต่ผมพูดไม่ชัดนะครับเวลาเจอกันเราเนี่ย ผมไม่ได้ยิน ผมใช้ดูปากเพื่อนทุกคนนะครับโอเคผมเป็นนักติดตามข่าวกีฬา ผมพูดไม่ชัดแต่ผู้ชมค่อยๆฟังนะครับมีภาพกีฬาอ่านและอัพข้อความไปด้วยนี่นะครับอย่าลืมฝากกด subscribe กดแชร์คลิป กดติดตามเป็นกำลังใจผมนะครับผมพิการหูไม่ได้ยินขอบคุณครับคลิปนี้เดี๋ยวจะมาให้ฟังนะครับ เตยภรรยาทำรุ่งสุขได้หมดปัญญากับทาชีวิตแล้วหลังอยู่ด้วยกันมาสี่ปีต่อจากนี้ไปจากกันแบบอบอุ่น คุ้มว่าเตยจะได้ไปอยู่ทีมไหน หรือจะเปลี่ยนไปเล่นอีกอื่น อย่างไงก็เป็นกำลังใจให้เตยเสมอ วันที่น้องเตย ขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลในซีซั่นนี้ที่คอยให้กำลังใจมาโดยตลอดขอบคุณเพื่อนๆรวมทีมทุกคนขอบคุณระยะเวลาตลอดสี่ปีที่ อยู่ด้วยกันมาที่คอยให้การช่วยเหลือมา โดยตลอดรอคุณว่าทีมต่อไปจะเล่นลีกไหน เตยภรรยาทำรู้สุขประกาศอำลาทีมอาริยา ในลีกญี่ปุ่นประกาศอย่างเป็นทางการ เรื่องการไม่ต่อสัญญาของเตยกันทาสโมสร ทีเอช ทาริยะ รอบสี่ฤดูกาลที่นี่ในอาชีพนักกีฬา ขอบคุณฉบับทุกอย่างตัวจะออกมาแล้วแต่เหลือไว้ซึ่งความจดจำดีๆ อยู่ที่นี่เหมือนเป็นบ้านอีกหลัง จดทำรถ ไปไหนมาไหนไม่ต้องเปิดแผนที่อยู่แค่ ขอบคุณภาพจากเพจอาญาทำสุข เปรี้ยวหัตนาพรแยกทางสโมสร เอ็น อี ซี แล้วนะครับซึ่งสโมสรได้ออกมาประกาศรายชื่อผู้เล่นที่จะออกจากทีมในฤดูกาล สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้แก่ มานากะ ชิมามุระ ฟูจิอิ โรเลนาและเปรี้ยวธนาพรคนอยู่ หลังจากที่อยู่เล่นในกับสโมสรนี้ เอ็น อี ซี มาสองปี เรามาลุ้นกันว่าน้องเปรี้ยวจะไปต่อ กับสโมสรไหนในลีกญี่ปุ่นหรือว่าจะไปเล่นลีกเกาหลีหรือยุโรปบีม หรืออเมริกานุทราและชมพู มาลงลุ้นไปพร้อมๆกัน วอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่นรอบก่อนรองชนะเลิศสำหรับวอลเลย์บอลหญิงลีกญี่ปุ่น กลางประกบคู่รอบแปดทีมสุดท้าย มีสองสาวไทยที่มีลุ้นคว้าแชมป์ มามาดูกันว่าใครจะได้คว้าแชมป์มารอได้สำเร็จ ถ้าเริ่มแข่งวันที่ สิบแปด เมษายน หกสิบแปด ถึง ยี่สิบสอง เมษายน หกสิบแปด นะครับ ทีมเพียว NEC วันที่ สิบแปด เดือนสี่ เวลา สิบเจ็ดจุดห้า นาทีนะครับ วันที่ สิบเก้า เดือนสี่ เวลา สิบสี่จุดห้า นาทีนะครับ และ ยี่สิบ เดือนสี่ เวลา สิบสามจุดห้า นาทีครับ ทีมบุ๋มบิ๋มHimeji วันที่ ยี่สิบ เดือนสี่ เวลา สิบเจ็ดจุดห้า นาทีนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนสี่ เวลา สิบเจ็ดจุดห้า นาทีครับ สุดท้ายวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสี่ สิบหกจุดสามห้า นาทีครับ คลิปนี้จบแล้วนะครับ ฟังชอบอ่านติดตามข่าวกีฬาแบบนี้อย่าลืมกด ทำใจกดแชร์คลิปกดกระดิ่งฝากกดไลค์กด ติดตามเป็นกำลังใจผมพิการไม่ได้ยินของพุ่มทับไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ